มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุทินไปต่างประเทศไม่ได้ เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ ที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์จังหวัดนนทบุรี นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ กล่าวตอนหนึ่งระหว่างการเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อม การเปิดประเทศแล้วก็รองรับการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ภาคกลาง บอกว่าตามนโยบายเปิดประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะคะ เดินหน้าวิถีชีวิตของประชาชนให้กลับมาอย่างปกติคู่กับการควบคุมโควิด สิบเก้า อย่างสมดุลที่สุดค่ะ ทั้งนี้การจัดหาวัคซีนมีความพร้อมพอสำหรับให้ประชาชน แต่พบว่ายังมีบางกลุ่มที่อาจจะเข้าไม่ถึงข้อมูล จึงยังคงลังเลที่จะมารับวัคซีนนะคะ ใช้วิธีแยกตัวออกอยู่ที่บ้าน แต่จริงๆแล้วก็มีคนในครอบครัวที่ต้องการออกมาใช้ชีวิตพบปะคนข้างนอก ดังนั้นจึงขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและก็นายแพทย์สาธารณสุข ช่วยรณรงค์ให้ประชาชนเข้ามารับวัคซีน โดยสธ.พร้อมให้การสนับสนุนทุกด้านเต็มที่ นายอนุทินนะคะกล่าวว่าสำหรับจังหวัดที่มีประชากรมากแล้วก็มีการเคลื่อนไหวของคนมากจะมีโอกาสที่จะพบการติดมากกว่าจังหวัดอื่น แต่ขออย่าน้อยใจหากเห็นว่าตนแล้วก็คณะผู้บริหารสธ.เดินทางไปจังหวัดใดก็นำวัคซีนไปเติมให้ นั่นไม่ใช่รางวัลแต่เป็นสิ่งที่ต้องการแก้ไขแล้วก็แพร่กระจาย เพื่อควบคุมไม่ให้กระจายออกไปค่ะ ในหลายประเทศยังไม่อนุญาตให้รับวัคซีนสูตรไขว้หรือว่าซีโนแวคหรือว่าซีโนฟาร์ม เช่นที่ตนต้องเดินทางไปร่วมประชุมกับองค์การอนามัยโลกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ยังไม่อนุญาตให้ซีโนแวคที่ได้รับมาสองรอบ แม้ตนเองได้รับแอสตราเซเนกาเป็นครั้งที่สามแล้ว แต่ประเทศปลายทางกำหนดให้รับสองครั้ง ก็ต้องเติมเป็นครั้งที่สี่ การที่ไทยเองรับวัคซีนเป็นวัคซีนไขว้นั้น สถานการณ์ตอนนั้นเราไม่มีทางเดินทาง เราต้องทำเพื่อสร้างภูมิให้มากที่สุด แต่วันนี้มีการเดินทางมากขึ้น เราเองต้องมีคู่วัคซีนที่เขารับ เช่น กระตุ้นด้วยแอสตราหนึ่งครั้ง เราก็ต้องใส่ไปให้อีกเป็นหนึ่งครั้งถึงสี่ครั้ง ดังนั้นสธ.ต้องพร้อมที่จะให้ประชาชนที่จำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศ ขณะนี้วัคซีนยังไม่สามารถกำหนดว่าจะมีภูมิคุ้มกันนานแค่ไหน อาจจะ สิบสอง สิบแปด หรือว่า ยี่สิบสี่ เดือน แต่เมื่อมีการพิสูจน์ออกมาแล้วก็พร้อมจะฉีดวัคซีน booster dose ให้คนไทยจนกว่าจะปลอดภัย ฉะนั้นโควิด สิบเก้า จะทำอะไรเราไม่ได้ เราต้องกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติให้เร็วที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ